บ่ให้เขาเจ็บนะครับบ่ให้เขาระแวงบ่ให้เขาคูนะครับจับพยายามจับโอกาสที่จะให้ลูก หนูนะครับการเขาจับดูตัวใดนะครับ โอกาสที่จะให้ลูกมันสูงนะครับ ก็คือพยายามหาวิธีจับให้ได้ หาวิธีนะครับลดความตกใจเขาลงให้ได้นะครับบ่อผมนะครับส่วนมากบ่อผสมของผมสิบ่มีอีหยังอยู่ในบ่อนะครับ ก็คือเป็นบ่อโล่งอาจจะมีเฟี้ยงแน่นะครับ เพราะว่าการเปิดการให้อาหารนะครับ มันสิลดอาการความตกใจของตัวหนูลงได้นะครับเนาะ นะครับแม่นเขาจับหนูดูเท่าใดนะครับเนาะมันก็สิลดความระแวงนะครับ แต่นะครับการจับหนูแม่นหนูหายไปไหนบ่แม่นเอาคีมไปคีบหาง นะครับคีมไปคีบหางแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับเนาะจริงอยู่ว่าคีบหางแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับแต่ว่าหนูมันก็ยังระแวงเขาคือเก่านะครับพยายามสัมผัสตัวหนูด้วยการจับอาจจะใส่ถุงมือนะครับเนาะอาจจะใส่ถุงมือหรืออาจจะ มือนี้แค่อาจจะที่บ่ต่อไปอาจจะเป็นรอยแล้วขยายได้แถวนี้แล้วเนาะจะให้พ่อเลี้ยงหนูนะ ก็เห็นดีด้วยใช่ไหมครับเห็นดีแบบไหนนะครับตะกี้ที่เห็นเนี่ย โอ้นอนสอนแน่เนี่ย พูดโรงเรียนเนาะโรงเรียนพ่อธรรมดาเนาะเลี้ยงไม่ได้ลูกแต่ผมมาดูตรงนี้แล้วเลี้ยงแค่2 เดือนก็ได้ลูกแล้วเนี่ยที่ตัดสินใจนานไหมครับตัดสินใจนานไหม นานหรือเปล่า
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอาเล็กฟาร์ม
สวัสดีครับนะครับน้องมือนีมาพอกับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะกาชิมาเว้าถึงนะครับวิธีการนะครับป้องกันนะครับหนูกัดลูกนะครับสำหรับหลายๆท่านเจอนะครับเขาสิป้องกันจังไดสำหรับหนูกัดลูกนะครับเนาะการนะครับผมสิบอกนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับถ้าเขาอยากได้ลูกหนูอีหลีนะครับเขาก็ต้อง มาเริ่มตั้งแต่ที่แรกนะฮะอย่าไปป้องกันตอนเขาออกมาแล้วนะก็คือ ตอนเขาเอาหนูร่วมกันนะครับเนาะตอนเอาหนูร่วมกันเนี่ย แนะนำนะครับก็คือให้หนูตัวผู้กับตัวแม่มันปรับสภาพความกันก็คือเอาเฟี้ยงใส่นะครับเนาะเอาเฟี้ยงใส่ในบ่อเอาฟางใส่ในบ่อไว้มุมใดมุมหนึ่งนะครับเนาะไว้มุมใดมุมหนึ่งเพื่อที่จะนะครับลดอาการนะครับให้ตัวผู้กับตัวแม่นั่นเสียเวลาเขาสิผสมนะครับ เวลาเขาเสียเขาหากันนะครับเนาะเวลาเขาสิผสม เวลาเขาหากัน เขาอยู่คนละคอกนะครับเนาะเขาเกิดมา3 เดือน4 เดือนเขาเคยท่านได้เคยพอหนากันนะครับเนาะเขาเมื่อเขาอยู่คนละคอกนะครับเขาเอาเฟี้ยงใส่มุมใดมุมหนึ่งนะครับลดอัตราการเสี่ยงในการกัดกันนะครับเนาะ เอามือเอาใส่กันแล้วนะครับจากอาทิตย์2 อาทิตย์เขาจังเอาเฟี้ยงออกเปลี่ยนเป็นแกบนะครับเนาะที่ได้ลูกมาที่นี่หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นประมาณ ครับหลังจากนั้นประมาณจากอาทิตย์2 อาทิตย์นะครับจากอาทิตย์2 อาทิตย์เขาจังไม่เช็คเบื้องหนูนะครับเช็คเบื้องหนูตัวแม่ว่ามันท้องไปนะครับเนาะนะครับเช็คเบื้องหนูตัวแม่ว่ามันท้องไป นะครับเขาเช็คนะครับเขาก็มาเบิ่งนมนะครับเนาะ เช็คเบิ่งนะครับเด้อเนี่ยเมื่อเขาผสมแล้วนะครับเขาก็มาเช็คนะครับการเช็คก็คือการจับหางแล้วก็หายังไม่ให้มันห้องก็ขี้ไม่ให้มันกัดยังในรูปแบบนี้นะครับเพราะว่าการยังให้มันห้องเนี่ยปากมันจะกัดนะครับเนาะในลักษณะแบบนี้นะครับแต่นะครับสำหรับหนูผมนะครับบ่จำเป็นนะครับเนาะ ผมจะเอามือนี่แหละให้มันกัดนะครับเนาะเพราะมันเป็นหนูลูกป้อนนะครับเนาะอันนี้นะครับเนาะเขาก็มาเบิ่งนมนะครับเนาะเบิ่งนมว่านมมันขึ้นไป เช็คแบบนี้นะครับเนาะ มันอาจจะตื่นจังน้อยนะครับเนาะก็มาเช็คเบิ่งนมนะครับว่านมมันขึ้นไปมันเห็นเป็นตุ่มไปนะครับเห็นเป็นตุ่มเห็นเป็นนมแล้วนะครับเขาก็เช็คนี่แหละการจับหนูนะครับการจับหนูคือการลดอาการความตกใจนะครับโอกาสที่ให้ลูกมันสูงนะครับการจับหนูก็คือให้มัน คือให้หัวมันสุกอยู่ในเฟียงนะครับหัวมันสุกในเฟียงหรือเอาอย่างใส่ในเฟียงขาหนูมัน สิกระโดดใส่เข้านะครับเนาะอย่าให้หนูตื่นนะครับก็คือจับแบบ อย่ามันตกใจนะครับก็คือจับขึ้นมาตาหาง คำมันตกใจแบบนี้ก็คือหาอย่างมันห้องนะครับแต่อันนี้มันเป็นลูกป้อนสามารถเอามือเงียบปากได้อย่างสี่เนาะนะครับเนาะก็คือพยายามอย่าให้เขาตกใจนะครับเขาก็มาเบิ่งว่าเขาท้องไปนะครับการจับนะครับการเขาใส่คีมหนีบหางนะครับเนาะหนูมันจี ตกใจหรือสิเก็บใส่คีมเดือดขึ้นมานะครับโอกาสที่ให้ลูกนะมันมีแต่โอกาสที่การลูกมันที่สูงเพราะว่าหนูมันเจ็บและตกใจนะครับ เขาลดความระแวงของตัวหนูได้นะครับเนาะก็คือจับขึ้นมานะครับบ่ให้เขาเจ็บนะครับบ่ให้เขาระแวงบ่ให้เขาคูนะครับจับพยายามจับโอกาสที่จะให้ลูกหนูนะครับการเขาจับดูตัวใดนะครับโอกาสที่จะให้ลูกมันสูงนะครับก็คือพยายามหาวิธีจับให้ได้ หาวิธีนะครับลดความตกใจเขาลงให้ได้นะครับบ่อผมนะครับส่วนมากบ่อผสมของผมสีบ่มีอหย่างอยู่ในบ่อนะครับก็คือเป็นบ่อโล่งอาจจะมีเฟี้ยงแน่นะครับเพราะว่าการเปิดการให้อาหารนะครับมันจะลดอาการความตกใจของตัวหนูลงได้นะครับเนาะนะครับมันจะลดอาการความตกใจของตัวหนูลงได้นะครับหนูเมื่อเอาผสมกันแล้วจากประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับเขาก็เริ่มท้องนะครับคลอดเร็วสุดก็คือ24มื้อนะครับช้าสุดก็คือประมาณเดือนครึ่งนะครับเนาะแล้วจะความสมบูรณ์นะครับเนาะแล้วจะทับสาทับเร็วแล้วจะอาหารนะครับเมื่อนะครับเขาเอาไปใส่น้ำกันแล้วนะครับมันคลอดลูกออกมาเนี่ยโอกาสที่จะกัดนะถามว่ามันมีบ่มันมีนะครับเพราะว่ามันยังระแวงนะครับเนาะเฮ็ดจังไดมันสิหนูมันสิบ่ตกใจบ่ระแวงก็คือการจับการสัมผัสโตเขาการที่ว่าเขาเอาหยังไปใส่นี่แหละมันสิขึ้นการเป็นการขึ้นธรรมชาติให้เขาหลายที่สุดนะครับหนูนะครับบางคนก็คือเอาแนวมาใส่ก็ได้แต่ว่าอย่าใส่หลายเกินไปใส่เพื่อให้เขามีที่สุขนิดนึงนะครับบ่แม่นใส่แบบ เต็มที่อย่างเดียวนะครับเขาบ่เห็นเฮานะครับเขาก็ยังระแวงเขายังตกใจนะครับถ้าเขาอยากได้นะครับเขาก็ต้อง นะครับเอาหาแนวมาให้เขาลบจังนิดนึงก็ได้หรือว่านะเอาเป็นบ่อลงก็อย่างผมนะครับโอกาสที่เขาออกลูกมาแล้วเขาสิปรับสภาพของเขาเองในภายในเดือนหนึ่ง2เดือนนะครับสำหรับคนที่จะซื้อหนูทองไปเลี้ยงนะครับบ่แนะนำนะครับเนาะไปยังคือบ่แนะนำเพราะว่า นะครับเนาะซื้อไปจากทางอื่นคือเขาปรับสภาพได้ยินเสียงนกบางหันได้ยินเสียงนกนะครับได้ยินเสียงรถเสียงหยังคือสภาพแวดล้อมเขาอยู่แบบนั้นเขามาอยู่กับเฮานะครับเขาอาจจะตื่นก็จะกลัวการเดินทาง100-200โลนะครับโอกาสที่เขาออกลูกมานะครับเขาจะปรับสภาพบ่ได้นะครับโอกาสที่เขาจะกัดนะครับลูกทิ้งมันก็หลายนะครับหนูที่มันกัดลูกทิ้งนะครับแต่แค่มี2กรณีนะครับหนึ่งก็คือเขาระแวงหรือเขาตกใจเท่านั้น2นะครับตัวผู้เขากวนนะครับตัวผู้เขาพร้อมที่จะผสมตัวผู้เขาพร้อมที่จะทับเขาก็เลยกวนอยู่ตลอดนะครับเขาก็เลยกัดลูกทิ้งอย่างนี้นะครับบอกว่าตัวผู้มันบ่เป็นนะครับบ่เป็นตัวที่เลี้ยงลูกนะครับตัวแม่นะครับเฮ็ดจังไดเขาก็จะป้องกันนะครับเพื่อป้องกันบ่ได้นะครับเขาก็สิกัดลูกทิ้งนะครับเพราะว่ามันระแวงนะครับเขาก็ไปหานะครับต้นสายปลายเหตุไปจับมันพอนะครับว่ามันเป็นที่ตัวผู้มันกัดทิ้งบ่นะครับเขากัดหัวนะครับหรือเขากัดแผลกันหลังกันหยังเสียเขาก็ไปเบิ่งนะหันทานะครับเขากัดหัวทิ้งแล้วก็กินเลยหรือว่ากัดหัวขาดจังซี่ส่วนมากที่เป็นตัวแม่นะครับเขาจะสิมานํกินที่หลังแต่นะครับกัดหลังกัดหางกัดขานะครับส่วนมากที่เป็นตัวผู้นะครับเนาะเขาก็หาวิธีป้องกันบ่แม่นเอาหยังไปใส่ป้องกันก็คือป้องกันตั้งแต่ผสมนะครับก็คือการจับหนูเป็นการลดความระแวงของตัวหนูนะครับแม่นเขาจับหนูดูเท่าใดนะครับเนาะมันก็สิลดความระแวงนะครับแต่นะครับการจับหนูแม่นหนูหายไปไหนบ่แม่นเอาคีมไปคีบหาง นะครับคีมไปคีบหางแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับเนาะจริงอยู่ว่าคีบหางแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับแต่ว่าหนูมันก็ยังระแวงเขาก็นะครับพยายามสัมผัสตัวหนูโดยการจับอาจจะใส่ถุงมือนะครับเนาะอาจจะใส่ถุงมือหรืออาจจะ เอาอิหยังก็ได้นะครับคันเขาจะจับเขาเนี่ยเอาอิหยังก็ได้เอาหัวให้เขาไปซุกมืออื่น ก็คือเบื้องลักษณะเขาบ่คูเขาบ่พร้อมที่กระโดดใส่เฮานะครับอันนั้นนะครับเฮาสิเป็นการลดความระแวงของตัวหนูลงนะครับเมื่อลดความระแวงของตัวหนูลงเขาก็สิบ่ย้านนะครับเขาก็สิปรับสภาพกับพื้นที่เขาก็สิปรับสภาพกับอากาศกับเสียงคนกับการจับเฮา นะครับเขาก็สิบ่ระแวงเฮาเขาก็สิบ่คิดว่านะครับเฮาสิทำลายเขานะครับโอกาสที่เขาออกลูกออกมานะครับเขาสิเลี้ยงลูกมันก็สูงนะครับโอกาสเขาสิออกมานะครับเขาสิเลี้ยงลูกมันก็หลายนะครับเนาะเลี้ยงหนูนะครับที่จะเอาใจใส่มากที่สุดคือหนูมันมีลูกหนูมันผสมพันธุ์นะครับนอกนั้นนะครับก็ปกตินะให้อาหารมื้อละเที่ย2เที่ยก็จังว่ากันไปนะครับเนาะแต่นะครับพอไม่พันธุ์นะครับเขาก็ต้องมาลดความระแวงโดยการจับโดยการสัมผัสเขานะครับโดยการมาเช็คนะครับเบิ่งหนูนะครับมันจังสิบ่กัดลูกเด้บ่แม่นหนูลวกมาจับตัวผู้ออกนะครับหนูลวกมาหาหยังไปครอบจังซี่อันนั้นมันเป็นนะครับการนะครับป้องกันที่ปลายเหตุนะครับเนาะป้องกันที่ปลายเหตุไปแล้วนะครับเนาะเฮามาแก้ที่ต้นเหตุตั้งแก้นะครับเอาผสมกันนะครับแล้วเฮามาเบิ่งดีกว่าเฮามาสัมผัสเขาดีกว่านะครับโอกาสที่ให้ลูกมันจังสิสูงนะครับเนาะจังหนูลูกป้อนผมนี่นะครับมีลูกอยู่นะครับบางคนว่าเอาไปผสมแล้วหนูมันจะให้ขึ้นนะครับ สำหรับลูกป้อนผมนี่ก็ปกตินะครับยังจับได้ปกตินะครับข้ออื่นก็ถ้าว่าการจับเนี่ยการตอนเอาผสมเนี่ยที่จับได้ก็ลูกป้อนบ่มันก็บ่เสมอไปนะครับมันอาจจะมีการดูแลเนี่ยแต่ว่าเฮากับพยายามนะครับลดความดูแลเขาให้ได้นะครับหาวิธีจับให้ได้ใส่ถุงมือนะครับบ่แม่นใส่ครีมจับนะครับคือจังเฮานี่แหละครับมันคันมีคนมาจับยกขาเขาขึ้นจังซี่นะครับเขาก็อาจจะเจ็บอาจจะป้องกันโตนะครับหนูก็เป็นในลักษณะนั้นนะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีนะครับเคล็ดลับหรือเนี่ยแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับที่ว่าเฮ็ดจังไดนะครับหนูไม่ใช่สิว่าการลูกกับของเฮ็ดจังไดจังสิป้องกันในการกัดลูกนะครับมันได้นะครับมันบ่ยากนะครับเนาะมันขึ้นอยู่กับการเอาใจใส่นะครับแล้วการดูแลนะครับเบื้องต้นของเฮานะครับเฮา อยู่ในขอบข่ายลักษณะนั้นบ่หรือว่าคุกคีพอบ่บ่แม่นเลี้ยงเขาถิ่มในบ่อเกียร์หางแล้วก็ไปนะครับเนาะก็เอาไปปรับใส่เบิ่งกันแล้วกันนะครับสิ่งใดที่ผมว่าไปมันบ่แม่นก็ลองเบิ่งอีกวิธีนึงนะครับหาวิธีให้ได้นะครับบ่นั้นนะครับเฮาสิลงทุนแล้วก็เสียเปล่านะครับกำไรเฮาก็จะขึ้นช้านะครับเนาะก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับ วิธีป้องกันนะครับหนูกัดลูกกับของนะครับคร่าวๆนะครับเนาะสำหรับผู้ใดซีนะครับจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับบ่ว่ากันนะครับเนาะเพราะว่าคนเริ่มต้นใหม่กับคนเฮ็ดโดนนะครับเนาะ ปัญหามันแตกต่างกันนะครับก็เฮาเฮ็ดไปสักพักนึงนะครับแล้วเฮาสิชินแล้วเฮาก็ สิหานะครับ ต้นสายปลายเหตุจับพ้อเองว่าเฮาควรจะเฮ็ดไปในลักษณะใดในรูปแบบใดนะครับเนาะก็ฝากติดตามกับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปในเด้อนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้นะครับเนาะหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับก็สิขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ